ต่อมามาเจอกันที่ EP ที่ 12 นะคะ เกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นว่าเราควรจะซื้อกี่ตัวดี เรามานึกถึงการทำธุรกิจนะคะ การทำธุรกิจปกติแค่ธุรกิจเดียวเราก็ดูแลไม่ค่อยทั่วถึงแล้วใช่ไหมคะ แต่การลงทุนในหุ้นมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะซื้อได้หลากหลายธุรกิจ แล้วก็สามารถลงทุนได้หลายตัว แต่การที่เราจะซื้อหุ้นหลายตัวนั้น เราต้องดูก่อนว่าเรามีเวลามากน้อยแค่ไหน เรามีความขยันมากน้อยแค่ไหนในการที่จะ ติดตามธุรกิจต่างๆ แล้วก็ธุรกิจที่เราจะลงทุนนั้นเป็นธุรกิจที่เข้าใจหรือเปล่า การที่เราจะลงทุนซื้อหุ้น เราไม่จำเป็นต้องบริหาร แต่เราก็ต้องมีการติดตามผลการดำเนินงาน แล้วก็อะไรอะไรต่างๆ ที่เป็นปัจจัยที่มีผลกระทบต่อบริษัท การที่เราลงทุนหลากหลายธุรกิจหลากหลายบริษัท อาจจะทำให้การดูแลไม่ทั่วถึง ดังนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องดูตัวเองก่อนว่า มีความสามารถในการ ศึกษาข้อมูลได้มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าถ้าหากเราสามารถศึกษาข้อมูลได้ดี แล้วก็เลือกบริษัทได้ดี การที่เรามีหลายบริษัทก็เป็นการกระจายความเสี่ยง หากเกิดปัญหาอะไรกับบริษัทใดบริษัทหนึ่ง พอร์ตของเราก็จะกระทบไม่มาก แต่หากว่าเราเลือกซื้อไปโดยที่ไม่ได้ติดตามข้อมูล แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจ เกี่ยวกับข้อมูลของบริษัทเลย มันก็เป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับตัวเอง ไม่ใช่เป็นการลดความเสี่ยงนะคะ โดยทั่วไปแล้วแนะนำควรที่จะไม่เกิน 4-5 ตัวค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะมีเวลาดูบริษัทได้อย่างทั่วถึง แต่ถ้าเกิดใครจะเลือกมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดคุณมีความขยันมากพอ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เหนื่อยมากเกินไปก็ประมาณ 4-5 ตัวค่ะ ถ้ามีคนถามว่าซื้อหุ้นตัวเดียวดีไหม ซื้อหุ้นตัวเดียวถ้าเกิดบริษัทมันเจริญก้าวหน้ามันก็ดีค่ะ เราจะได้กำไรเพิ่มขึ้นโดยไม่มีตัวหุ้นตัวไหนมาถ่วงให้มันต่ำลงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับบริษัทนั้น มันจะทำให้พอร์ตของเรามีปัญหาเลยค่ะ ถึงแม้ว่าไม่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ บริษัทดำเนินธุรกิจไปเรื่อยๆ กำไรก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าราคาของหุ้นบางทีก็ยังไม่ไปไหนนะคะ เราต้องใช้เวลาในการอดทนเพื่อที่จะให้ราคาตอบรับกับ ตัวผลกำไรของกิจการนะคะ บางทีอาจจะทำให้เราอึดอัด และก็ถ้าหากเรามีความจำเป็นต้องใช้เงินจะทำให้เรารู้สึกอึดอัดว่าจะขายดีไหมขายตอนนี้มันกำลังจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ชีวิตแบบว่ารู้สึกเครียดขึ้นมาได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดเรามี4-5 ตัวก็จะมีหุ้นตัวอื่นที่เราสามารถแบ่งขายออกไปได้เพื่อนำเงินมาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราควรจะมีเงินสดสำรองไว้สำหรับการใช้ชีวิตในประจำวันนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเจอคำว่ารออยู่ตั้งนานพอขายแล้วราคาขึ้นทันที ซึ่งเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นบ่อยกับนักลงทุนมากเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะมีเรื่องดีๆมาเม้าท์ตลอดค่ะ